รายการนะครับที่อย่างที่เกริ่นไว้สักครู่นะครับว่าเราจะวันนี้เองเนี่ยเราจะมาดูเรื่องราวการร้องเรียนและการออกมาต่อสู้ของผู้หญิงคนหนึ่งครับชื่อว่าคุณเตยเจ้าของร้านแซ่บแตกซิดนั่นเองครับซึ่งเขาเนี่ยถูกเจ้าที่ตมเนี่ยมา จับลูกน้องของเขาไปสามคน แล้วก่อนที่จะจับไปเนี่ยบอกว่าลูกน้องเขาผิดฐานข้อหาที่มีที่อยู่ไม่ตรงกับที่ให้ไว้นะก็เลยขอเรียกค่าปรับณพื้นที่ตรงนั้นเลยขอจ่ายค่าปรับตรงนั้นแต่เขาคุณเตยเขาไม่ยอมจ่ายเพราะเขาเชื่อว่าเจ้าที่ตำรวจตมที่มานั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตำรวจก็ได้อาจจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพเพราะว่าขอดูบัตรขอให้แสดงบัตรก็ไม่แสดงนะฮะพอเรียกเจ้าที่ตำรวจพื้นที่มาเสร็จปุ๊บ คนที่อ้างว่าเป็นตำรวจตมทั้งห้าคนเนี่ยก็จะพยายามจะออกจากร้านทันทีเลยนะฮะว่าเดี๋ยวไปรอที่สน.แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เลยเอากล้องมือถือมาถ่ายคลิปวิดีโอไว้ไว้เป็นหลักฐานไว้เป็นพยานนะครับแล้วก็เรียกร้องขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้เพราะเขาเชื่อว่าตอนแรกเขาเขาเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจนะฮะว่าเจ้าที่ทั้ง สี่ห้า คนเนี่ยที่มาในครั้งนั้นที่อ้างว่าเป็นตมเนี่ยไม่ใช่เจ้าที่ตำรวจจริงเพราะว่าไม่แสดงบัตร ถึงแม้จะมีรถตำรวจมีรถตาโล่มาก็แล้วแต่เพราะว่าแก๊งมิจฉาชีพทุกวันนี้เองเนี่ยการที่มาหลอกคนเนี่ย ก็ต้องทำให้เหมือนนะบัตรก็อาจจะพิมพ์มาให้เหมือนนะฮะรถก็ต้องติดตาโล่มาไม่รู้แต่พอเขาขอแสดงอ่ะคุณไม่ให้ตรวจเนี่ยเขาก็เชื่อได้ว่าอาจจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพเขาเลยไม่ยอมนะฮะสุดท้ายแล้วไปจบกันในการเสียค่าปรับที่สน.ดอนเมืองเขาก็มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อแล้วมีการแจ้งความดำเนินคดีกับ ห้า คน ที่มาเรียกรับเงินก่อนที่จะพาไปที่สน.ดอนเมืองในข้อหามาตราหนึ่งห้าเจ็ดซึ่งก็มาร้องผ่านรายการข่าวชัดประเด็นจริงทางช่องสิบสามสยามไทยของเราเองเนี่ยก็เป็นพี่เลี้ยงให้ข้อมูลให้การปรึกษาในส่วนของเรื่องข้อกฎหมายนั่นเองครับก็พาไปแจ้งความที่สน.ดอนเมืองแล้วก็นำไปสู่ในส่วนของพาไปร้องเรียนประธานกรรมาธิการการแรงงานครับท่านสุเทพบุอ้นประธานกรรมาธิการแรงงานรวมไปถึงกรรมาธิการตำรวจนะเพื่อให้ตรวจสอบเรื่องนี้รวมไปถึงอยากให้ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเองเนี่ยอาจจะเกิดถูกกระทำเหมือนน้องแต่ไม่มีใครกล้าน้องถือว่าเป็นน้องที่เป็นเคสตัวอย่างมากก็อยากให้ผู้ชมไปติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้ครับไปชมกันครับ
ไม่ต้องจับเด็กหนูไปค่ะพี่ หมายที่นี่ไม่มีหนูขอดูข้อกล่าวหา ไม่ได้ค่ะ หนูเป็นเจ้าของร้านพี่จากเงินในร้านหนูนะคะ
ครับพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ กรรมาธิการการแรงงานของพวกเราในวันนี้นะครับเราก็นะครับได้รับการประสานงานจาก ผู้ช่วยและที่ปรึกษาของกรรมาธิการการแรงงาน เกี่ยวกับเรื่องของ ความเดือดร้อน และก็น่าจะเป็นความไม่เป็นธรรมเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ด้วย นะเกี่ยวกับการที่ผู้ประกอบการนั้นได้มีลูกจ้าง เป็นชาวต่างชาติซึ่งก็มีการนำเข้ามานะครับหรือว่ามีการประกาศรับอย่างถูกต้อง แต่ก็มีทางเจ้าหน้าที่นั้นได้ ใช้วิธีการว่าเข้าไปประชาสัมพันธ์สุดท้ายก็เป็นการไปตรวจสอบแล้วก็พบบางสิ่งบางอย่างนะซึ่งทางเจ้า เจ้าของกิจการเองก็ยืนยันนะครับว่าการนำแรงงานเข้ามาเป็นลูกจ้างนั้นหลังโควิดนะครับเพื่อที่จะให้กิจการนั้นเดินต่อไปได้ นะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับทางผู้ร้องคิดว่า น่าจะไม่เป็นธรรมกับทางผู้ประกอบการและแรงงานที่เข้ามาอาศัยในบ้านเราด้วย วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ทางผู้ร้องเองนะครับได้ได้ให้รายละเอียดนะครับกับทางสื่อมวลชนจากนั้นก็จะให้ทางประธานกรรมาธิการนะครับได้พิจารณารับเรื่องแล้วก็กำหนดการว่าเราจะดำเนินการกับเรื่องนี้อย่างไรต่อไปนะครับเชิญทางผู้ร้องครับ
สวัสดีค่ะใบเตยนะคะนางสาวกัญญาพัฒน์ขจรวงศ์วานิชค่ะเป็นเจ้าของร้านแซ่บแตกซิกนะคะอยู่ที่ดอนเมืองค่ะ คือเหตุที่มาร้องวันนี้นะคะก็เพราะคิดว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่อ้างตัวว่าเป็นตมนะคะเหตุเกิดเมื่อวันศุกร์ที่สองนะคะเวลาประมาณสี่โมงเย็นคือมีกลุ่มชายหกคนเข้ามาในร้าน แล้วบอกกับเด็กว่าเขาขอตรวจบัตรทำงานว่าถูกต้องไหมในณเวลานั้นเด็กๆคือก็ตกใจกันก็เลยโทรมาหาตัวเตยเองเตยเองอยู่ที่บ้านพักค่ะก็เลยดูกล้องวงจรปิดผ่านมือถือ แล้วรู้สึกว่าดูแปลกๆผู้ชายเหล่านั้นไม่ได้ใส่เครื่องแบบเราก็เลยบอกเด็กว่าอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้นรอพี่ออกไปก่อน ใช้เวลาประมาณห้านาทีจากบ้านพักมาถึงร้าน พอเตยมาถึงก็ได้ถามกับกลุ่มคนเหล่านั้นว่าพี่คะพี่มาจากหน่วยงานไหนคะ เขาตอบว่ามาจากตม เราก็เลยบอกว่างั้นหนูขอดูบัตรเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ เขาก็บ่ายเบี่ยงที่เขาบอกว่าทำไมต้องดูด้วยในเมื่อผมมาตรวจคุณคุณรู้ไหมการจ้างแรงงานต่างด้าวถ้าไม่มีบัตรมันผิดกฎหมายนะนายจ้างต้องโดนแล้วเด็กก็ต้องโดนด้วย เตยเลยบอกว่าเตยทราบดีค่ะในข้อนี้แล้วบัตรของเด็กเตยมีครบทุกคนแน่นอนค่ะ เขาบอกว่าถ้ามีก็มาดูสิทำไมคุณไม่พกไม่ให้เด็กพกบัตรตลอดเวลาเตยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าเด็กต้องใส่เอี้ยมในการล้างจานหรือในการทำอาหารถ้ามันเปียกขึ้นมาวีซ่าบัตรทำงานมันก็เสียหายใช่ไหมคะเขาบอกว่ามันเป็นข้ออ้าง คุณเอามาแล้วกันก็เลยให้เด็กไว้ที่หอพักมา พอเด็กเอามาทุกอย่างมีครบถูกต้องกลุ่มชายเหล่านั้นก็เลยเบี่ยงประเด็นมาอีกรอบนึงมาที่ว่าคุณจ้างเขาคุณย้ายเขามาอยู่ในสังกัดคุณหรือยัง เตยบอกว่าเตยเปิดร้านมาเกือบสองปีแล้วค่ะเตยย้ายมาตั้งแต่เจ็ดวันแรกที่เปิดร้านเพื่ออยู่ในสังกัดของดอนเมืองอย่างที่ทำงานถูกต้องเขาก็ปรึกษากัน ปรึกษากันสักพักหนึ่งแล้วก็พูดว่า แต่ผมดูสามคนนี้ที่พักอาศัยไม่ตรงกับที่อยู่ปัจจุบันคุณบอกว่าคุณอยู่หอพักแถวนี้ใช่ไหมแต่ที่อยู่นี่อยู่บางบอน เพราะฉะนั้นต้องเสียค่าปรับให้เขาปกติ ห้าพัน บาทแต่ถ้าจ่ายตรงนี้เขาให้เหลือ สี่พัน บาทต่อคน เตยบอกว่าเตยไม่จ่ายหรอกค่ะเพราะว่าคุณเป็นใครก็ไม่รู้คุณไม่แสดงบัตรพยายามขอดูบัตรเขาอีกครั้งหนึ่งเขาก็ไม่ให้ดู เขาพยายามจะบอกว่าต้องเสียถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็ข่มขู่เด็กว่าจะส่งกลับประเทศ เราก็เลยบอกว่ามันแปลกๆแล้วนะเหตุการณ์แบบนี้เรากลัวเรากลัวว่าเป็นกลุ่มมิจฉาชีพหรือเปล่ามาเรียกรีดไถเงินเรา เราก็เลยตั้งกล้องไลฟ์สด นะคะเพื่อให้ประชาชนหลายๆคนได้เข้ามาดูได้เป็นพยานเพราะเราก็เป็นผู้หญิงคนเดียวที่คุมร้านนี้อยู่ เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมเขามากันหกคน แล้วเขาก็ คือถ้าทางไม่ยอมยังไงก็จะเอาเงินให้ได้เราก็เลยบอกว่าถ้างั้นหนูขอโทรเรียกพื้นที่ก่อนตำรวจพื้นที่กว่าจะมาก็ครึ่งชั่วโมงค่ะ พอไปเรียกพื้นที่เขาทำท่าร้อนรนแล้วค่ะลุกขึ้นยืนทั้งหกคนตามภาพที่เห็นนะคะก็คือลุกขึ้นยืนเตรียมตัวจะหนีเตยก็ไปขวางที่หน้าร้านเอาไว้แล้วบอกว่าพื้นที่กำลังจะมาค่ะอย่าเพิ่งไปไหน เพื่อต้องการให้พื้นที่ตรวจสอบค่ะว่าเขาคือตำรวจจริงหรือไม่ ครึ่งชั่วโมงโทรโทรไปตามห้ารอบกว่าพื้นที่จะมา เสร็จแล้วพอพื้นที่มามีกลุ่มมีผู้ชายคนหนึ่งเสื้อสีฟ้าแขนยาวเดินออกไปคุยกับกลุ่ม กลุ่มของคนที่เป็นเรียกว่าเป็นตำรวจพื้นที่นะคะ ไม่รู้คุยอะไรกันแต่ก็เอากล้องไลฟ์สดตามไปแล้วถามว่าพี่คุยอะไรกันคะเราต้องแอบคุยกันด้วย ทำไมไม่โปร่งใสเขาก็เดินหนีเตยไปถามตำรวจว่าพี่คะวันนี้ คือเขามาบุกรุกในในพื้นที่ที่พี่ดูแลหนูเนี่ยพี่ช่วยอะไรหรืออะไรบ้างไหมเขาก็บอกว่าหน้าที่ผมเหรอครับอะไรประมาณนี้ เขาไม่รู้กฎหมายกับพวกนั้น เขาก็ชักมือเขาก็หนีไปแล้วแต่กลุ่มชายเหล่านั้นก็ยังอยู่นะคะหกคนนั้น แล้วเขาก็เห็นว่าเตยเนี่ยไม่ยอมจ่ายแน่นอนเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าสั่งลูกน้องนะคะคนเสื้อสีดำที่อ้างว่าเป็นหัวหน้าชุดจับ บอกว่าไปเอาสายรัดมาเลย สายรัดมือสีดำ แล้วก็นะคะก็เอามาจะรัดมือเด็กเตยเตยไม่ยอมค่ะเพราะเตยไม่รู้เขาคือใครเป็นโจรหรือเปล่า เตยก็ขัดขวางนะคะก็คือแบบว่าบังตัวไม่ให้เขา ไม่ให้เขารัดเด็กอะค่ะเขาก็กระชากเด็กจนขึ้นรถตู้ไปได้ พอกระชากเด็กไปแล้วเตยเห็นท่าไม่ดีแล้วค่ะมันแปลกๆมาก เราก็เลยไปขวางหน้ารถตู้เพื่อไม่ให้รถตู้ออกไปแล้วกลัวเด็กจะโดนทำร้ายหรือว่าไม่ได้ค่าไถ่หรือเปล่า ซึ่งการทำแบบนี้คือเราไม่เคยเจอมาก่อนเราก็ตกใจ บัตรพยายามขอแสดงตลอดเวลาก็ไม่ยอมพอจะขอดูก็กำบัตรแน่นเอาบัตรเข้าเสื้อ แล้วเราถามว่าทำไมถึงมาที่ร้านเราร้านเดียวเขาพูดว่าเขามาตรวจทุกร้านแล้วตั้งแต่เส้นทางเทิดราชันตั้งแต่ร้านแรกแต่เตยขอพิสูจน์ได้ไหมคะ เขาบอกว่า เขาก็เบี่ยงประเด็นไม่พูดคำนี้เราบอกว่าขอไปพิสูจน์ด้วยกันค่ะว่าคุณไม่ได้เลือกปฏิบัติหน้าที่คุณตรวจทุกร้านแล้วจริงๆจนกว่าจะมาถึงร้านเตยซอยสิบเจ็ดซึ่งเป็นกลางซอย ค่ะเขาก็ไม่สนใจบอกว่าไม่ต้องมาพูด เดี๋ยวคุณจะได้ข้อหาด้วยก็มาข่มขู่ตัวอีกว่า เนี่ยไปขัดขวางการทำงานแล้วก็มาทำร้ายร่างกายเขาซึ่งเตยทำร้ายได้คะเป็นผู้หญิงคนเดียวเขามาหกคน หลังจากนั้น พอเขาขึ้นรถตู้แล้วเตยบังเสร็จมันช่วงที่คลาดสายตาเตยเตยก็ไม่ทันที่จะได้แบบว่าดูรถตู้มากอะค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งเสื้อดำลงมาหลอกล่อเตยคุยแล้วลูกน้องเขาก็ขับรถตู้พาเด็กไปเลย ไปเสร็จแล้วเตยก็ตามที่โรงพัก สรุปกลายเป็นว่าเขาไปนั่งพิมพ์สำนวนจับกุมที่ศาลาข้างๆโรงพักไม่ได้เข้าไปตรงด้านในนะคะ แต่เตยจะเข้าไปแจ้งด้านในก่อนแต่ตำรวจที่ท้องที่สน.ดอนเมืองไม่รับแจ้งความเตย บอกว่าให้ดูชั้นเชิงเขาก่อนว่าเขามาแนวไหนซึ่งเตยคิดว่าเฮ้ยทำไมต้องรอดูชั้นเชิงเขาในเมื่อฉันเดือดร้อน ฉันต้องการแจ้งเขาก่อนในเมื่อเขาก็ผิดคือเขาไม่แสดงบัตรหรืออะไรอย่างนี้ แต่ก็ตำรวจก็ยืนยันว่าให้เราดูก่อนเถอะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแจ้งเขาเลยแล้วก็เลยคิดว่าทั้งสองกลุ่มนี้เป็นการสันนิษฐานนะคะว่าเขารู้กันหรือเปล่า เราไม่ได้กล่าวหาเป็นการสันนิษฐานเฉยๆอ่ะแล้วก็อีกสักพักหนึ่งเขามาบังคับให้เด็กเซ็นเซ็นยอมรับในข้อกล่าวหา ที่ผิดแล้วเตยถามเขาว่าผิดมาตราไหนคะเขาบอกว่าไม่ต้องรู้หรอกค่าปรับอะสี่พัน เราก็บอกว่าไม่รู้ได้ยังไงคะเพราะหนูเป็นคนที่ต้องเสีย ถ้างั้นหนูขอขึ้นศาลเขาบอกว่าถ้าขึ้นศาลวันนี้มันเป็นวันศุกร์พอดี ถ้าขึ้นศาลเด็กคุณต้องโดนจับขึ้นห้องขังคืนนี้ แล้วกว่าจะได้ประกันตัวก็วันจันทร์แล้วค่ะเราก็แบบเฮ้ยไม่ได้ค่ะเพราะเด็กเราทำงานเหนื่อยทั้งวันแล้วเราจะยอมให้เด็กเราโดนขังไม่ได้เราก็เลยยอมจ่ายไปค่ะวันนั้นเพื่อให้จบจบ แต่หลังจากจ่ายจบแล้ว ก่อนจะจ่ายเราขออ่านสำนวนตำรวจที่โรงพักสน.ดอนเมืองไม่ให้อ่านค่ะ แล้วเราขอดูบัตรเขาต่อหน้าตำรวจด้วยเขาก็ไม่ยอมให้ดูเลยทั้งหกคนนั้น ซึ่งเราก็งงว่าทำไมถ้าเป็นตำรวจจริงดูเราดูไม่ได้ เราจะดูไม่มีสิทธิ์ดูหรอว่าเขาทำกับเราได้ยังไงตำรวจก็บอกว่าไม่ต้องดูหรอกสำนวนก็อ่านให้ฟังเหมือนกันเราบอกไม่ได้ค่ะ สำนวนต้องอ่านเองหนูเป็นตัวแทนของลูกน้องลูกน้องอ่านภาษาไทยไม่ออก ค่ะก็เขาให้อ่านแป๊บเดียวว่าอ่านได้นะแต่ห้ามถ่ายรูปเราเรารู้ค่ะหนูไม่ถ่ายแน่นอนก็แอบจำชื่อมาได้แค่นิดเดียวละค่ะเห็นรายชื่อนั้นมีแค่ตำรวจ ที่ลงรายชื่อแค่สามสามท่านแต่จริงๆอ่ะอีกสามคนอ่ะไม่มีรายชื่ออยู่ในใบสำนวนคดีนะคะ ยังไม่รู้ตรงนี้ว่าคือตำรวจจริงตำรวจปลอมเราอยากให้ให้เช็คให้หน่อยนะคะแล้วก็ก่อนจะออกจากห้องผู้ชายที่อ้างว่าเป็นหัวหน้าชุดจับได้เดินมาข่มขู่เตยว่า ผู้บังคับบัญชาการเขาบอกว่าให้ลบคลิปไลฟ์สดออกให้หมดถ้าไม่อย่างนั้นจะดำเนินคดีกับเตยถึงที่สุดแล้วก็ไม่ยอมความ แล้วเดี๋ยวเรื่องยาวแน่ๆเตยก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะถ้าเรื่องมันจะยาวเตยรอหมายศาลอยู่ที่บ้านนะคะ นั่นแหละค่ะก็คือเป็นเหตุที่เตยรู้สึกว่าทำไมเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างนี้ทำไมต้องข่มขู่ประชาชนแบบนี้เตยอยากให้อยากให้เคสเตยเป็นเคสตัวอย่างเพราะว่าเตยเชื่อว่าหลายๆร้านหลายๆคนประชาชนในเมืองไทยเนี่ยต้องเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่เขาไม่กล้าลุกขึ้นมาต่อสู้แบบเตย ซึ่งเตยเชื่อว่าความยุติธรรมมีจริงค่ะแล้วตอนนี้ประชาชนทุกคนอยากได้ข้อสรุปตรงนี้ว่าตำรวจพวกนั้น คือได้รับมอบหมายมาจริงๆมาถูกต้องจริงๆไหม เพราะเราฟังคำตอบกัน แต่อีกวันหนึ่งรู้ไหมคะ ผู้บังคับบัญชาการของเขามาขอโทษเตยค่ะ มาขอเตยที่สนจะแจ้งความมาขอโทษเตยแทนลูกน้องบอกว่าขอให้อย่าแจ้งความได้ไหมเพราะถ้าแจ้งความแล้วเดี๋ยวเขาจะโดนไปด้วยแต่บอกว่าพี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงคะในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้ว บอกว่าช่วยพี่หน่อยเถอะ ต่อไปถ้าเป็นอะไรถ้าเราเป็นอะไรอ่ะพี่ช่วยเราได้ตลอดเวลานะเหมือนเราเป็นเพื่อนกันไม่อยากเป็นเพื่อนตำรวจหรอกเตยไม่อยากเป็นเพื่อนตำรวจหรอกค่ะเพราะตำรวจชอบหักหลังเตย แล้วเขาก็เลยเสนอว่าเมื่อวานเสียค่าปรับเท่าไหร่แต่ว่าหมื่นสองค่ะพี่ขอโอนคืนให้ได้ไหมโอนเงินคืนค่าปรับให้เตยเตยไม่เอาค่ะเตยไม่ใช่คนหน้าเงินนะคะ คือเตยอยากให้เรื่องนี้นะคะให้เป็นอุทาหรณ์หลายๆคนเลยว่าอย่าอย่าให้ยอมวันนี้เตยต้องการความยุติธรรม เป็นตัวแทนของทุกคนของประชาชนของแม่ค้าของกลุ่มคนที่ไม่กล้าออกมาต่อสู้ นะคะอยากให้เรื่องเนี่ยได้ตีแผ่ออกไปให้ทั่ว ว่าความยุติธรรมมีจริงค่ะอยากให้กลุ่มกลุ่มคนเหล่านี้ได้รับบทลงโทษแล้วก็ให้ ก็คืออยากรู้ว่าเขาคือตำรวจจริงไหมที่สงสัยตรงนี้แล้วเขาต้องร้องเรียนอะไรด้วยเจ้านายเขามาแต่ลูกน้องไม่เคยมาอีกวันหนึ่งเมื่อวานก็มาค่ะ มาเจอกันที่สำนักข่าว สำนักข่าวนัดให้จะขอเคลียร์กับเตยส่วนตัวเตยไม่เคลียร์ค่ะ จะเคลียร์อะไรเคลียร์กันต่อหน้าสื่อค่ะ เพราะเตยเป็นคนที่โปร่งใสแน่นอนเตยมั่นใจว่าเตยบริสุทธิ์ เมื่อวานออกช่องเจ็ดมาเขาก็ไม่ยอมไปค่ะ เขาก็อ้างคือไม่กล้าประชันหน้ากับเตยลูกน้องหกคนก็ยังไม่เคยเห็นตัวทุกวันนี้ยังไม่รู้ว่าชื่อเขาคือชื่อจริงหรือเปล่าที่อยู่ในสำนวนคดีเพราะบัตรเราไม่ได้เคยดูเลย เอาเป็นว่าสรุปประเด็นนะคะคือเนี้ยต้องการรู้ว่า พวกเขาคือตำรวจไหมมาทำอย่างนี้ยังไงทำไมไม่แสดงบัตรแล้วก็ทำแบบนี้กับร้านไหนมาบ้างแล้วอยากให้ให้คนที่เดือดร้อนออกมาช่วยกันค่ะลงชื่อกันมาเลยค่ะว่าใครที่โดนกลุ่มนี้ทำบ้าง นะคะขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับ น้องเตยนะคุณเตยนะครับแล้วก็ท่านสุวรรณเลขาของกรรมาธิการการแรงงาน พี่น้องสื่อมวลชนครับก็เห็นได้ว่านะฮะหลายครั้งหลายคราวที่กรรมาธิการการแรงงานได้รับเรื่อง ก็จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากโครงสร้าง เกิดขึ้นจากระบบการควบคุมพนักงานเจ้าหน้าที่ เห็นได้ชัดเจนว่าประเทศไทยเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้พี่น้องแรงงานข้ามชาติหรือกฎหมายไทยเรียกว่าแรงงานต่างด้าว และก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับที่พยายามจะกินโต๊ะจีนกับพี่น้องแรงงาน สิบห้ากว่า องค์กร นี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่เราจะต้องทำให้เกิดความชัดเจน ผมพยายามอภิปรายในสภาและนำเสนอมาโดยตลอดว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราจะขาดพี่น้องแรงงานข้ามชาติไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องจริงแล้วทำไมระบบการนำเข้าจะต้องมีเงื่อนไขและค่าใช้จ่ายที่สูงและมีการ หากินช่อฉนอย่างนี้ ในการปฏิบัติหน้าที่มานะตั้งแต่คุณประยุทธ์มาเป็นนายกในแปดปีเรื่องนี้มีแต่เรื่องที่เกิดขึ้นและเป็นช่องทาง ต่างๆมากมาย ครับผมยินดีนะฮะก็อยากให้มันเกิดระบบที่เราควรจะมีมาตรฐานมาตรการที่รองรับในการที่ดูแลธุรกิจก็ย่ำแย่กันอยู่แล้วนะแรงงานก็ยิ่งย่ำแย่หนักไปกว่า ท้ายสุดทำงานมาทั้งหมดและทั้งนายจ้างและลูกจ้างต้องไปเสียให้กับผู้ที่ถือกฎหมายอยู่ในมือ ทั้งสิบห้าองค์กร เรื่องเหล่านี้มันควรจะต้องมีการแก้ไขอย่างจริงจัง เพื่อที่จะลดในเรื่องการค้ามนุษย์ลงให้ได้ ประเทศไทยเราโดน จี เอส พี มาโดนตัดสิทธิ์หลายๆอย่างก็เกิดจากการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องลิดรอนสิทธิต่างๆ ครับในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการการแรงงานยินดีและก็จะรีบบรรจุดำเนินการให้เพื่อที่ให้เกิดความถูกต้องวางระบบโครงสร้าง การใช้แรงงานที่ถูกต้องต่อไปนะครับมีคำถามจากพี่น้องสื่อมวลชนเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็ยินดีที่จะรับใช้นะครับเพื่อที่ให้เกิดความเป็นธรรมกับพี่น้องผู้ประกอบการกับพี่น้องผู้ในแรงงานขอบคุณท่านสุวรรณอีกครั้งหนึ่งนะนี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่มาช่วยกัน
ครับผม
นะเคสครูครูครูแดนก็นะเป็นเรื่องที่ดำเนินการแต่ยังมีเคสหนึ่งที่อยู่ที่พม่าก็ฝากด้วย
ที่ปรึกษาแล้ว ครับ
นะฮะตามมาแล้วกันนะฮะยินดีรับใช้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โอเค มานั่งคุยกัน เนี่ยต้องต้องอย่างนี้ฮะถ้าไม่มีคนอย่างนี้มันก็
ครับวันนี้นะฮะในส่วนของผมเองในฐานะเลขานุการกรรมาธิการการแรงงานเองนะฮะก็พาคุณเตยนะฮะ เจ้าของร้านนะฮะแซบแตกซิกเองเนี่ยที่ได้รับผลกระทบในกรณีที่เจ้าที่นะฮะในส่วนของบ้านเมืองเองเจ้าที่ตำรวจที่อ้างว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจตมเองเนี่ย เขาบุกเข้ามาในร้านแล้วก็จับ ลูกน้องนะฮะแล้วก็เรียกรับในส่วนของค่าปรับเองเนี่ยจำนวนคนละ สี่พัน บาทซึ่งคุณเตยเองมองว่าเขาไม่รับความเป็นธรรมในประเด็นนี้เองเนี่ยเมื่อช่วงเช้าเองได้ยื่นถึงประธานกรรมาธิการการแรงงานแล้วในช่วงเที่ยงบ่ายที่ผ่านมาตอนนี้เองเนี่ยคือเรื่องนี้เกี่ยวกับตำรวจโดยตรงซึ่งเรายังไม่รู้ว่าในส่วนของตำรวจที่เข้ามาในร้านเองเนี่ยเป็นตำรวจจริงตำรวจปลอมเพราะว่าจากบันทึกการจับกุมเองมีแค่สามคนรายชื่อแต่อีกสองคนเนี่ยยังไม่ทราบเลยว่าเป็นตำรวจหรือไม่อย่างไรก็อยากให้ทางกรรมาธิการตำรวจนะฮะรับเรื่องนี้ไว้พิจารณาแล้วก็ตรวจสอบในข้อเท็จจริงรายละเอียดว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ ตมที่มานั้นเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าหรืออย่างไรเพื่อดำเนินการในส่วนขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวให้น้องเล่ารายละเอียดให้ฟังก่อน
มีผู้ชายเข้ามาในร้านนะคะ ประมาณห้าคนเนาะห้าหกคนเนี่ยคือเข้ามาแล้วคือบอกว่าเป็นตำรวจขอดูบัตรพวกเขา ว่าถูกต้องไหมเราก็ขอดูเฮ้ยเราดูกล้องวงจรปิดจากมือถือของเราผ่านมาดูเราเอ้ยทำไมไม่ใส่เครื่องแบบอ่ะเราก็สงสัยแล้วอันดับแรกแล้วเราก็บอกว่าเด็กๆอย่าเพิ่งทำอะไรนะรอพี่ออกไปก่อนจากบ้านถึงที่ร้านใช้เวลาประมาณห้านาทีไปก็มาถึงที่ร้านค่ะแล้วก็อันดับแรกก็สวัสดีเขาบอกว่าพี่คะมาจากหน่วยงานไหนคะบอกว่าจากตมเราบอกว่างั้นขอดูบัตรหน่อยค่ะขอพี่แสดงบัตรให้หนูดูหน่อยเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องดูผมมาตรวจบัตรพวกเด็กๆของคุณคุณรู้ไหมว่าการจ้างแรงงานต่างด้าวเนี่ยมันผิดกฎหมายนะถ้าไม่มีบัตรเตยก็เลยบอกว่าของเตยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะมีบัตรทุกอย่างแล้วทำไมไม่พกบัตรล่ะตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันพี่คะเป็นไปไม่ได้พกตลอดเวลาได้ยังไงในเมื่อเด็กต้องใส่เอี้ยมทำงานล้างจานกวาดร้านกวาดอะไรมันเปียกได้ค่ะมันเสียหายได้เขาบอกว่างั้นไปเอาบัตรมาเด็กก็กลับไปเอาบัตรที่หอพักมาเอามาแสดงให้เขาดูพอถึงแสดงเสร็จแล้ว เด็กทุกอย่างถูกต้องมีบัตรครบทั้งวีซ่าทำงานทั้งพาสปอร์ตค่ะไม่หมดอายุแล้วก็รายงานตัวทุกเก้าสิบวันครบถ้วนหลังจากนั้นเขามุ่งประเด็นมาใหม่ค่ะมุ่งมาที่นายจ้างได้รับเข้าทำงานถูกต้องตามกฎหมายหรือยังเราก็บอกว่านายจ้างรับเข้ามาตั้งแต่วันที่เปิดร้านได้เจ็ดวันแล้วค่ะคือผ่านมาปีกว่าเกือบสองปีแล้วถูกต้องแน่นอนค่ะเขาก็เงียบไปพักหนึ่งแล้วก็ปรึกษากันโทรหาใครไม่รู้เหมือนกันนะคะแล้วก็กลับมามุ่งประเด็นที่เฮ้ยแต่สามคนนะสิสามคนเนี้ยสามคนน่ะทำไมที่พักไม่ตรงกับที่อยู่ปัจจุบันคุณบอกว่าเด็กคุณพักที่หอพักข้างๆใช่ไหมซอยอะไรดอกซอยยี่สิบสามค่ะแต่ที่แจ้งนี้มันคือบางบอนนะคะ เขาบอกว่าอ้าวแต่เราเด็กก็ไม่รู้เด็กก็งงว่าให้เอเจนซี่ทำให้เราไม่รู้ว่ามีข้อกฎหมายว่าที่พักไม่ตรงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันผิดด้วยเขาบอกว่าเอางี้ดีกว่าง่ายๆนะบริค่าปรับเนี่ยมันห้าพันถ้าจ่ายตรงเนี้ย ลดให้เหลือสี่พันสามคนก็หมื่นสองแล้วก็จบเลย อ่าแต่เด็กเราก็คือจะจ่ายเพราะเด็กเรากลัวแต่เรายืนยันว่าพี่คะอันดับแรกจะจ่ายหรือไม่จ่ายหนูขอดูบัตรพี่ค่ะ เตยพยายามพูดอย่างนี้ตลอดเวลาที่คุยกันใช้เวลาสนทนาในร้านนะคะใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงในร้านเขาก็เบี่ยงบ่ายคือบ่ายเบี่ยงการที่ให้ดูบัตรตลอดและเหนือกว่านั้นก็คือเอาบัตรยัดลงเสื้อค่ะไม่ให้ดู ยิ่งแล้วก็พยายามแบบว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้าไม่จบแบบขู่ว่าเดี๋ยวได้กลับประเทศแน่นอนขู่เด็กๆเด็กก็กลัวเราบอกว่าไม่ต้องกลัวทั้งนั้นเพราะว่าในร้านเราในเมื่อเขาไม่แสดงบัตรเขาเป็นกลุ่มมิจฉาชีพหรือเปล่าทุกวันนี้กลุ่มมิจฉาชีพแฝงตัวมาในคราบของตำรวจเยอะแยะมากมายเราสงสัยเราก็แคลงใจค่ะตรงนี้
ผมนายชินะศรีชมพูนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวของท่านสสชูศักดิ์ซึ่งเป็นประธานอนุกรรมการคณะอนุกรรมาธิการตำรวจนะครับ ผมก็จะรับมอบเรื่อง ร้องเรียนนะครับ แล้วจะนำมอบให้กับท่านต่อไปครับ
ต้องดูคำร้องของน้อง ครับ ดูข้อเท็จจริง แล้วก็มีโอกาสให้อีกฝ่ายได้เข้ามาชี้แจงในส่วนของประเด็นข้อเท็จจริงครับ เมื่อเราทราบและตกผลึกแล้ว เราก็ จะมีทิศทางว่าเราจะดำเนินการต่อไป แต่ในเบื้องต้นเราก็รับเรื่องร้องเรียนของน้องไว้ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องประชาชนครับผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวเองครับออกมาต่อสู้เรียกร้องขอความเป็นธรรมของตนเองครับ การที่ตัวเองถูกกระทำได้อย่างแบบนี้น่าจะกระทำโดยมิชอบด้วยกฎหมายเขาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะเป็นตัวแทนของกลุ่มร้านค้านะเป็นตัวแทนของพี่น้องแรงงานนะลูกจ้างแรงงานนะที่ออกมาต่อสู้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นเยี่ยงอย่างจริงๆนะก็ขอชื่นชมน้องมากครับที่ออกมากล้ามาต่อสู้เรื่องนี้ซึ่งน้องก็ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าจะโดนอิทธิพลของผู้มีอำนาจหน้าที่จะมารังแกเพราะว่าทางช่อง สิบสาม สยามไทยนำโดยพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนท่านบอกว่าถ้าเกิดว่าถูกรังแกไม่รับความเป็นธรรมเองก็สามารถมาร้องได้เลยในรายการของเรารายการข่าวชัดประเด็นจริงช่อง สิบสาม สยามไทยนี่แหละก็ยินดีให้ความช่วยเหลือให้ความเป็นธรรมให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายนะครับสำหรับคนที่เป็นปัญหาในลักษณะแบบเหมือนน้องเองเนี่ยก็สามารถส่งเรื่องราวมาได้ครับที่ทางเพจนะฮะเพจข่าวชัดประเด็นจริงนะครับทางเพจข่าวชัดประเด็นจริงหรือทางช่อง สิบสาม สยามไทยนะฮะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็มีช่องทางทั้ง Facebook นะฮะข่าวชัดประเด็นจริงหรือทางอีเมลก็ได้นะครับอีเมลนะฮะข่าวชัด แอท จีเมล ดอท คอม ครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับผู้ชมครับคือช่องทาง TikTok กันเองก็สามารถติดต่อมาได้นะครับทางรายการข่าวชัดประเด็นจริงก็ช่องทางของเรานะฮะมีทั้ง Facebook ข่าวชัดประเด็นจริง TikTok ข่าวชัดประเด็นจริงนะฮะ YouTube ข่าวชัดประเด็นจริงนะครับรวมไปถึงทางอีเมลนั่นเองก็สามารถติดต่อมาได้ที่ข่าวชัด แอท จีเมล ดอท คอม นะฮะก็สามารถติดต่อมาได้สำหรับวันนี้นะฮะทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงทางช่อง สิบสาม สยามไทยเนี่ยเวลาหมดหมดเวลาแล้วอย่างไรแล้วก็แล้วแต่นะครับขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำงานและนำเสนอข่าวและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ